สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำปุ๋ยหมักก่อนนะครับ ว่าสวนเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือปุ๋ยหมักเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กดติดตามกดถูกใจเสิร์ฟข้อมูลดีๆสำหรับการทำอ้อยคั้นน้ำนะครับ ฝากติดตามกันไว้นะครับ เราจะลงคลิปอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะนั้น บางช่วงอาจจะได้ลง2สัปดาห์ละ2ครั้ง บางช่วงหรืออาจจะมากกว่านะครับ จะเป็นข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการทำอ้อยคั้นน้ำนะครับ แล้วก็การทำเกษตรดีๆ เราจะเสิร์ฟข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตอนท้ายคลิปเรายังจะมีเป็น playlist ดีๆนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการทำอ้อยคั้นน้ำนะครับทำปุ๋ยหมักนะครับ เป็น playlist เรียงไว้ให้ตามระยะเวลาที่เราทำคลิป เพราะฉะนั้นลองเข้า กดเข้าไปชมรับชมครับย้อนหลังอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ จะเป็น playlist เตรียมไว้ให้ในช่วงตอนท้ายเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะครับ
เรื่องครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณพ่อคุณแม่สองท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจิปราณีมณีโรจน์
ครับสวัสดีครับผมทองสุขมณีโรจน์
แนะนำวัตถุดิบที่ใช้ก่อน
ก็หลักๆแล้วก็คือวัตถุดิบเป็นปุ๋ยคอกนะคะ อาจจะเป็น ขี้งัวหรือขี้ควายก็ได้เนาะค่ะ หรือเป็นขี้ไก่ขี้เป็ดก็ได้วัตถุดิบแล้วแต่เฮาสิพอใจแต่ว่าก็ให้อยู่ประมาณ15เซนหรือ20เซนอย่าเกินนั้นมันก็สิสูงเฮาสิผสมบ่ทั่วถึง
ครับ
เอาที่เฮาหาได้เนาะค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลำเนาะค่ะ
ลำละเอียด
ลำ
ต้องร่อนไหมครับ
ละเอียดทั่วไปบ่ค่ะ
ไม่ต้องร่อน
นะคะ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดค่ะ ก็คือเป็นโมลาดหรือกากน้ำตาลนะคะ มาจากโรงงาน
ครับ
ส่วนผสมกันง่ายๆค่ะ หาได้
แล้วปริมาณกำหนดไหมครับ หรือแล้วแต่เราหรือยังไงครับ
แล้วแต่ค่ะเฮาพอใจตัวใดมีหลายเฮาใส่ตัวใดมีน้อยเฮาใส่แต่ว่าหลักๆก็คือให้ปุ๋ยคอกเป็นหลักให้หลายทอสิหลายได้เฮ็ดไปชั้นหนึ่งแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นชั้นที่สอง
ชั้นที่สอง
ทำเหมือนกันไหมครับ หรือต้อง
คือกันค่ะ ต้องเฮ็ดคือกัน
ครับ ครับ
ตามขั้นตอนเก่าที่เฮาเคยเฮ็ด
ครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ
วัตถุดิบมีแค่นี้
ค่ะ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกลำเทหรือโรยครับ เทเลยใช่ไหมครับ
โรยให้มันทั่วค่ะสอบ
โรยให้มันทั่วเนาะ
เคยไปอบรมมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ติดตามเฮาก็อาศัยจดจำเอา
ครับ คือต้องมีลำละ
ค่ะ
ต้องมีลำเป็นโรยโรยไปอย่างนี้แหละ
ต้องจำเอา
ยังมีอีกนะครับลำ เดี๋ยวเราโรยเข้าไปอีก
เอา สอบหนึ่ง
โดยประมาณ1กระสอบ
ค่ะ
25 กิโล
โดยประมาณ
แล้วอย่างเงี้ยแม่ได้ใช้ได้เยอะไหมครับ
ใส่ได้หลายรอบเลยได้ค่ะแต่ว่า รอบนี้ว่ามันปลายฝนแล้วสิฟ้าวเฮ็ด มันสิมีอ้อยหน่อยรองรับอยู่เกือบพันหลุมปลูกไหม
อันนี้คือเอาจะไปใส่ให้ทันฝน
ค่ะ
ทีนี้เป็นขี้ไก่อัดเม็ด ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มไนโตรเจนเนาะในการย่อยสลายแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ที่อยู่ในขี้ไก่
ค่ะ ค่ะ
เราก็เติมลำเข้าไปให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์อีก แล้วก็เติมขี้ไก่อัดเม็ดเข้าไปอีก
แม่น
แล้วก็จะเพิ่มน้ำตาลโมลาดในขั้นตอนต่อไปเนาะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะจักหน่อย
ต้องผสมก่อนนะครับถึงจะลด สองแรงช่วยกันสามีภรรยา การทำตอนแรกนี่คิดยังไงครับรู้สึกยังไงตอนแรกเรากังวลไหมครับสำหรับการปลูกอ้อยคั้นน้ำ
ว่าตั้งแต่ซื้อต้นกล้าพุ่นละค่ะ
ครับ
มีหยังกันแต่ก่อนเฮาก็เคยปลูกอ้อย อ้อยส่งโรงงานน้ำตาลเนาะค่ะ
ครับ
อ้อยต้นเดียวนึงไปหยังคือแพงแท้
ครับ
สิซื้อดีบ่ซื้อดี เจ้าของสวนอ้อยโสภาเนาะเพิ่นแนะนำ เอาไปปลูกเลย มันบ่แพง ก็ยังเถียงในใจละแพงมาลงขยาย ประมาณ100ต้นค่ะ มันคุ้มค่าหม่องใด กอละ20กว่าต้นน่ะโอ้ย แกย้อน เจ้าของสวนเพิ่นว่ามันบ่แพงมันแตก มันคุ้มค่าค่ะ ปัจจุบันนี้ อ้อยใหญ่บ่ทันค่ะ เพราะว่าตลาดมันกว้าง เงินมื้อละพันบ่เอาก็ได้บ่ถึงว่าเนาะ คือมันมีตลาดรองรับเฮาไหมค่ะ เสียดายอยู่ว่าอ้อยมันใหญ่ซ่าขยายน้อยโพดที่ตอนว่ามันแพงมันแพงน่ะล่ะ
ครับ ครับ จริงๆการทำตลาดอ้อยคั้นน้ำทำได้สองแบบเนาะเราก็ขายลำให้กับพ่อค้าได้ใช่ไหมครับเอาไปคั้นน้ำได้หรือเราจะ
ค่ะ
เปิดร้านขายน้ำอ้อยเองเราก็ปลูกเองขายเองก็ทำได้เนาะ
ได้ค่ะโอ้ยถ้าดูแลดีๆมันได้หลายปีค่ะมันคุ้มค่าปลูกเที่ยเดียว
ครับผม ครับ ครับ น้ำอันนี้ผสมมาแล้วในอัตราส่วนเท่าไหร่มีไหมครับ
ประมาณลิตรหนึ่งค่ะประมาณลิตรหนึ่งต่อน้ำ ที่นี่เบิ่งสิ 20 20 ลิตรว่าก็บ่ตายโตเฮาใส่หลายเท่าได้แห่งดี
ถัง20 ลิตรเนาะ ครับ อาหารแบบนี้ ผมเป็นอ้อยผมก็ชอบนะ
สิได้หวานธรรมชาติกินแล้วบ่ติดค้างในร่างกายค่ะ
<laughs> ทำง่ายๆเลยเนาะ ไม่ยากนะครับ
ง่ายๆค่ะ
ทำเป็นชั้นๆไว้ แล้วก็คลุกเคล้ากันอีกทีนึง
คลุกเอาปริมาณพอเหมาะพอตุ่มๆ
ครับข้างล่างมันยังไม่ทั่วถึง
แม่นค่ะ
มันยังไม่ชื้น เดี๋ยวอีกสักประมาณ7 วัน ถึง10 วันเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลอีกที จะเปลี่ยนแปลงสภาพไปมากน้อยแค่ไหน
ต้มไข่สุกเลยละอีกจัก4-5 มื้อนี้ถ้าผู้ใดมี พ่อดอกหกพ่อดอกเกล็ดอยู่ในมือก็ผสมได้
เรียบร้อยนะครับในส่วนของขั้นตอนการ ผสมต่อไปเราก็จะรักษาอุณหภูมิ
สั่น
การรักษาความชื้น เราก็จะคุมไว้แบบนี้นะครับ มีอะไรก็คุมได้หมดเลย แล้วหลังจากคุมเนี่ยเราต้องรดน้ำทุกวันไหมครับ
บ่ค่ะ
ไม่ต้องรดน้ำเลย
เฮ็ดได้เลยมีแต่เฮาได้ค่ะ มันสิจับโตกันเฮาว่างมือมันก็สิแตก ถ้าว่างมือบ่แตกกับน้ำไหลออกทางนี้หลายๆก็แสดงว่าบ่ผ่าน มันก็สิเน่า
อย่างนี้คือพอดี
ค่ะพอดี
เป็นรูปเป็นก้อนแตกบ้างนิดหน่อย โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ ปลูกมานี่รุ่นกี่รุ่นแล้วครับนี่
ปลูกเที่ยเดียวค่ะกับ วันที่12สิงหาปีกายนี่ก็ครบรอบปีพอดี
อ๋อปีกว่าแล้ว
ปลูกเที่ยเดียวปลูกต้นเดียวต้นกล้าเดียว
ปลูก ต้นเดียว
ต้นเดียว่
หนึ งต้นหนึ่งหลุม
หนึ่งต้นต่อหลุมตัดไปหลายรอบแล้วต้นเก่าบ่เหลือ
หนึ่งปีที่ผ่านมานี่ขายไปกี่รอบแล้วนับรุ่นได้ไหม
3 รุ่น 4 รุ่นแล้ว
คุ้มค่าสำหรับการลงทุนปลูกไหมครับอ้อยคั้นน้ำนี่ดูแลยากไหม
บ่ยากค่ะ
ลงทุน
เราแบ่งเวลาแวบเข้ามาค่ำๆเราก็มาเบิ่งได้
แข็งแรงไหมอ้อยพันธุ์นี้
เราเป็น แข็งแรง
ทนเนาะหนอนก็นิดหน่อยเนาะ
แม่นค่ะหนอนมันก็มีธรรมดาเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะค่ะ
ครับ
มีหนอนก่อมาลงอยู่เราก็ดูแลเอา
ครับ
เอา10 นิ้วเฮานี่ล่ะจัดการมันโลด
ครับ คุ้มค่าสำหรับการลงทุนปลูก ด้วยปริมาณที่ออกสู่ท้องตลาดด้วยปริมาณที่เขาเจริญเติบโตนี่ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับ
คุ้มค่ะคุ้ม ก็ถือว่า คุ้มเกินคุ้ม แล้วก็เฮาก็มาลาก ล่อกาบใบออกให้มันเนาะดูแลมันให้มีระเบียบจักหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าปล่อยไว้หลายก็เลยเกะละกะ
ครับ
เฮาก็เข้าไปเบิ่งยาก
ครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่จิตปานีด้วยนะครับกับคุณพ่อทองสุขนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อดีตข้าราชการเกษียณทั้งคู่นะครับก็มาทำสวนอ้อยคั้นน้ำ นะครับในเครือข่ายของเราสวนโสภานะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไว้นะครับ ฝากกดติดตาม เราจะเสิร์ฟข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำแล้วก็การทำเกษตรแบบใหม่นะครับ แล้วก็ หลายๆแบบนอกจากอ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับ ไว้ติดตามเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ไหวบ่